สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกันในเช้าวันพฤหัสบดีที่ 10 สิงหาคมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ในส่วนของภาคเหนือกับภาคอีสาน ฝนเริ่มที่จะลดลงนะครับ แล้วก็หลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนนะครับ ก็วันนี้ฝนก็เริ่มที่จะลดลงนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะมีฝนกลุ่มใหม่เข้ามาในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับ สำหรับนะครับลักษณะสภาพ อากาศโดยทั่วไปวันนี้นะครับ ลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไป วันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย ทะเลอันดามันอ่าวไทยนะครับ แล้วก็ประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยมีเริ่มที่จะมีกำลังลดลงนะครับ เริ่มที่จะอ่อนกำลังลงนะครับ ส่งผลทำให้วันนี้ กับอีกพรุ่งนี้นะครับ วันนี้พรุ่งนี้นะครับ ฝนจะ ค่อนข้างจะน้อย แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังมีหลายพื้นที่นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่ฝนจะถล่มหนักนะครับ หลายจังหวัดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศนะครับ สำหรับฝนที่เคยตกต่อเนื่องแช่มา 9 วันแถว หมดแล้วก็ภาคอีสานตอนบน ในวันนี้ก็เริ่มที่จะหมดไปแล้วนะครับ ในช่วงนี้ก็พี่น้องที่อยู่แถวภาคเหนือกับภาคอีสาน ที่ยังไม่เคยเห็นแสงแดดเลยมาประมาณ 9 วันนะครับ วันนี้ก็จะได้แสงแดดแล้วสำหรับทำกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะซักผ้าหรือว่า หลายๆท่านจะฉีดยาฆ่าหญ้าหรือว่าจะฉีดยา ให้ปุ๋ยทางใบก็ยังฉีดไม่ได้ฝนตกทุกวันนะครับ ตกแล้วไม่หยุดด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันน้ำแม่น้ำก็เริ่มที่จะล้นตลิ่งนะครับ ก็พอดีฝนหยุดให้ ได้หายใจกันบ้างนะครับ สำหรับสภาพอากาศโดยทั่วไปวันนี้ในช่วงเช้าก็คือยังไม่มีฝนนะครับ หลายๆพื้นที่ยกเว้นภาคใต้บางส่วนนะครับ แถวภาคใต้ฝั่งอันดามันก็จะมีบางจังหวัดที่มีฝนในช่วงเช้า แต่ที่เหลือก็จะ ไม่มีฝนแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะเริ่มที่จะมีแสงแดดนะภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลางภาคใต้วันนี้อาจจะได้รับแสงแดดเต็มๆอีกวันหนึ่งนะแต่ว่าช่วงบ่ายถึงค่ำก็จะมีฝนกลับมาเหมือนเดิมนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของโมเดลฝนนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม สำหรับโมเดลฝนในช่วงเช้านี่ก็วันนี้ไม่มีฝนแล้วนะครับ หลายๆพื้นที่ที่ฝนตกต่อเนื่องไม่เคยหยุดเลยก็หยุดละแล้วก็ ฝนก็จะเริ่มกลับมาอีกทีในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับท่านผู้ชมดูช่วงบ่ายนี่ก็แถวภาคเหนือก็ยังเนี่ยครับแถว โซนภาคเหนือนะครับโซนจุดเดิมฝนจะกลับมาในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับแถว จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับจังหวัดตากนะครับจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านนะครับ แล้วก็อุตรดิตถ์นะครับลำพูนลำปางนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มจังหวัดที่ฝนตกต่อเนื่องมาหลายวันแล้ววันนี้ก็จะหยุดแล้วก็จะกลับมาอีกทีในช่วงบ่ายถึงค่ำนะแต่ว่าก็จะไม่เหมือน รอบที่แล้วนะครับก็คือตก แล้วหยุดนะครับไม่ได้ตกตลอดนะครับ ในส่วนของทางด้านตะวันตกที่รับมรสุมนะครับจังหวัดตากแล้วก็จังหวัด กาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรีนะครับรวมทั้งประจวบคีรีขันธ์และหัวหินก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีนะครับภาคใต้ก็ฝนก็เริ่มที่จะกระจายตัวมากขึ้นนะครับในส่วนของ โซนภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ รวมทั้งภาคใต้ตอนล่างเนี่ยนะครับหาดใหญ่ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ก็จะเริ่มมีฝนนะครับในวันนี้ฝนก็น่าจะ เยอะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ แล้วก็พอช่วงบ่ายแก่ๆก็จะเริ่มฝนก็จะกระจายนะครับในแถวภาคเหนือนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกเยอะแล้วก็ในขณะเดียวกันอีสานตอนบนก็มีโอกาสที่จะเกิดนะครับในโซนเดิมนะครับอุดรธานีเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬนะครับ แล้วก็ภาคเหนือก็เหมือนเดิมนะครับในโซนเดิมมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้แล้วก็วันนี้ช่วงบ่ายถึงค่ำกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในส่วนของภาคกลางฝนจะเริ่มกลับมาเยอะแล้วนะครับที่ผ่านมาฝนจะแช่อยู่2จังหวัดนะขออภัยนะครับ2ภาค ก็คือภาคเหนือ เกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับสำหรับวันนี้จะเริ่มกระจายเข้ามามากขึ้นในแถวภาคเหนือนะครับ กาญจนบุรีราชบุรี นครปฐมนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำมากขึ้นนะครับแล้วก็เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับก็มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักในขณะเดียวกันภาคเหนือก็โซนเดิมนะครับ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ตาก ลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์ เชียงรายนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ รวมทั้งภาคอีสานตอนบนนะครับ แล้วก็เมื่อดูในช่วง หัวค่ำนะครับประมาณ 6 โมงเย็นแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในส่วนของภาคกลางวันนี้อาจจะเป็นคิวของภาคกลางแต่ฝนก็จะไม่เหมือนภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือรอบที่แล้วนะครับ ก็คือจะตกก็ ตกแล้วหยุดนะครับในส่วนของภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือคราวที่แล้วไม่รู้ว่าฝนต้องเรียกว่าฝนแบบไหนนะคือตกไม่หยุดเลย9 วัน 9 คืนนะครับ ก็ในส่วนของช่วงค่ำนะครับก็แถวภาคกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนครปฐมกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอยุธยานะครับแถวนี้นะครับหนักนะครับนครปฐมปทุมธานีนะครับ กรุงเทพมหานครสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับ เพชรบุรีนะครับแล้วก็พอค่ำๆน่าจะครอบคลุมมาถึงในส่วนของ นี่นะครับ ครอบมาด้านตะวันออกนะครับสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ แล้วก็อีสานตอนบนแถวบึงกาฬแถวหนองคาย แถวนครพนมก็ รอบค่ำก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับในช่วงวันนี้นะครับ ก็อาจจะไปซ้ำในจุดเดิม แต่ว่าก็ไม่ได้ตก ตลอดวันตลอดคืนเหมือนเดิมนะครับ ก็ มีตกแล้วก็หยุดนะครับ ในส่วนของอีสานตอนบนในดึกๆก็จะ ฝนจะเริ่มมีกลับมาในช่วงดึกๆนะครับ อาจจะต่อเนื่องตกต่อเนื่องตั้งแต่ดึกถึงเช้านะครับนี่คือในส่วนของฝนในรอบนี้นะครับ แล้วก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้นะครับ ก็พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้เป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับ ก็ยังเป็นในส่วนของภาคเหนือโซนเดิมนะแต่ว่า ฝนน่าจะมาในช่วงบ่ายถึงค่ำมากขึ้นนะครับ ในส่วนของแถวโซน ภาค เหนือนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับเป็นโซนเดิมที่ฝนตกต่อเนื่องนะครับ จังหวัดตากนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดน่านนะครับ ก็จังหวัดเหล่านี้ก็เฝ้าระวังในส่วนของ ฝนที่ตกนะครับ ก็เป็นการซ้ำจุดเดิมนะครับ ในส่วนของท่านผู้ชมที่อาศัยอยู่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับ โดยเฉพาะแม่น้ำน่านเนี่ยน้ำเริ่มจะล้นตลิ่งแล้ว เนื่องจากว่าฝนตกไม่หยุดมา 9 วันนะครับ แล้วก็ถ้าตกมาซ้ำอีกก็จะทำให้เกิด ภาวะวิกฤตได้นะครับ ในส่วนของน้ำที่ท่วมบริเวณที่เป็นพื้นที่ลุ่มนะครับ ซึ่งก็เฝ้าระวังนะครับในส่วนโซนนี้เนื่องจากว่าน้ำน่าจะดินน่าจะอิ่มตัวแล้วเพราะว่าฝนตกมานาน ฝนในลักษณะแบบนี้จะไม่เหมือนเดิมที่ 9 วันที่ผ่านมานะครับ ก็คือจะตกลักษณะตกหนักแล้วก็อาจจะหยุดนะครับ แต่การตกหนักนี่ก็จะทำให้เกิดในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ ก็เฝ้าระวังนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับฝั่งอันดามันก็จะเริ่มกลับมามีฝนมากขึ้นนะครับ ก็จังหวัดต่อไปนี้เฝ้าระวังนะครับ จังหวัดระนองนะครับ จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่นะครับ นี่คือในส่วนของภาพรวม ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในวันนี้นะภาคเหนือก็ยังเป็นจุดเดิมนะครับ แล้วก็ภาคใต้ฝั่ง ตะวันตกนะครับ ที่จะ มากขึ้นนะครับ ก็ ยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับ เมื่อดูลักษณะสภาพอากาศในวันนี้นะครับ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดลักษณะสภาพอากาศนี้ก็มาดูกันนะครับ ก็เป็นข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะประกาศในวันนี้นะครับ ก็ภาคเหนือกับภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็ระวังอันตรายที่อาจจะเกิดจากฝนตกหนักนะครับ ก็เฝ้าระวังครับ ในส่วนของภาคเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านและตากนะครับก็ จะเป็นโซนที่ฝนตกต่อเนื่องมา หลายวันนะครับโซนนี้เฝ้าระวังนะครับ เช่นเดียวกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ซึ่ง 40% ของพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังอยู่จุดเดิมนะครับก็เฝ้าระวังนะครับหนองคายบึงกาฬสกลนครและมุกดาหารนะครับก็จะมาในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับในส่วนของฝนกลุ่มนี้นะครับ ภาคกลางนะครับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับ โดยเน้นที่กาญจนบุรีสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยาราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและ สมุทรสาครนะครับก็เป็นในส่วนของภาคกลางนะครับ ก็ฝนก็ วันนี้ฝนยังน้อยนะครับรออีกวัน2วันนะครับก็จะกลับมาชุดใหญ่นะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ เน้นที่นครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดนะครับในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ 40% ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับก็จะถือว่าเป็น ภาคเดียวนะครับที่มีฝนตกหนักมากที่สุดในช่วงนี้นะครับในช่วงวัน2วันนี้ ก็ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นที่ระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่นะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ 60% ของพื้นที่นะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับ โดยเน้นที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลานะครับก็ 40% ของพื้นที่นะครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของพื้นที่ฝนตกหนักโดยเฉพาะ ภาคเหนือกับภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่แล้วก็ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านและตากนะครับเฝ้าระวังในส่วนของฝนจ่อถล่มจังหวัดเหล่านี้ใน วันนี้นะครับโดยฝนจะเริ่มมามากในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตในวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับติดตามรับชมนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ